มา200 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้กำไรเกิน 100% แน่นอนทุกคน โอ้โห ดอกนี้ 890 บาท ยังไง ขอไหลๆโอ้โหสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีพารวยนะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย จัดมาอีก Hello good afternoon teacher นะคะ My name is เจ๊หมีพารวยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมีด้วยเด้อ วันนี้อยู่ที่เกม Prosperity Fortune Tree นะคะ ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้มาด้วยงบประมาณ 200 บาทนะคะ มาเริ่มที่ bet 20 ไปเลยไหม10 รอบแบบรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบไปเลยไหมกับ auto 10 หมุนของเรานะคะ มาดูกันจ้า มาก้าวมาแล้วดอกแรกขอไหลๆขอสวยๆเด้อโอ้โหลงมาเมื่อกี้ลายสวยมากตัวแพงลงแล้ว 2,400 ป๊าดสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีพารวยนะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย โอ้โหจัดมา 2,500 bet แรก เฮ้ย มายังไงอะ คืองงมาก คือแบบแตกแตนมาก ตัวแพงเข้าตั้งแต่ดอกแรกเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ โอเคเบตงนะคะ ขอแบบไหลๆหน่อยเด้อ โอ้โห จัดมาอีก 413 บาท มาดูกันเด้อ อีก 7 หมุนสุดท้ายนะคะ โคมไฟนี่ตัวแพงนะคะ โอ้โห 147 บาทมาแล้ว จัดมาดอกนี้ 265 ยังไง 680 มาแล้วนะคะ ยังไหลอยู่เด้อ โอ้โห สุดจริง เอรงดอกนี้นะคะ ป้าสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีนะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย จัดมา 1,597 บาทนะคะ พกมา 200 บาทเท่านั้น คือสุดจัดประหลัดบอกนะคะ ประหลัดยังลาออกเพราะว่าสุดจัด ขอแบบไหลๆ ขอแบบไหลๆเด้อ โอ้โห สวยจิต สวยใจเด้อ แตกแตนมากๆวันนี้ 486 บาท บอกเลยว่าเต้นตามเปอร์เซ็นต์แตกของทางกลุ่มนะคะ แตกโคตรดี โบนัสลงมารอแล้ว 1 ตัว โอ้โห ไม่ไหลเลย จัดมาพี่จ๋า ยังไง 4 หมุนสุดท้ายนะคะ มัมมาเมีย มัมมาเมีย โอ้โห ตัวแพงลง 1,000 บาทมาแล้ว จัดมาอีก 1,247 บาท โอ้โห ยังไงก่อน ตัวแพงเนี่ยลงบ่อยมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ กับ bet 20 ของเรานะ โอ้โห ยังไง ไหลไหม ไม่ไหลเหรอจ๊ะพี่จ๋า ไหลไม่ไหล ไหลให้หน่อยสิ โอ้โห สวยทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะคะ โอ้โห 1,116 บาท มาแล้วพกมา 200 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้กำไร เกิน 100% แน่นอนทุกคน โอ้โห ดอกนี้ 890 บาท ยังไง ขอไหลๆโอ้โหสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีพารวยนะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย จัดมาอีก 1,133 บาท bet แค่ 10 รอบหมุนเท่านั้นเองนะเพื่อนๆ คือแตกแตนมากแม่คือกำไรเกิน 8,000 บาทแล้วเด้อ โอ้โห โอ้โห สุดจัดดอกนี้ 940 โบนัสลงมารอ 2 ตัวแล้วแม่ ยังไง ยังไงขออีกหนึ่งตัว ไม่ลงนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีนะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย จัดมาอีก 1,138 บาทบอกเลยว่าพอแล้วนะคะ กับรอบหมุนสุดท้ายยังไง โอ้โห จะแตกถึงหมื่นแล้วแม่จ๋า สุดจริงไม่ติงนังนะคะ ทุกท่านเลยทีเดียว โอ้โห จัดมาอีกดอกนี้ 477 บาทบอกเลยว่าพอแล้วนะคะ เพราะว่าพกมาแค่ 200 บาทเท่านั้นนะคะกำไรเกือบหมื่นนี่ถือว่าโป๊ะปังอรังเวอร์นะคะ แล้วต้องขอเจมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย